ครับซึ่งเป็นร้านค้าซึ่ง คือติดต่อมาแล้วก็ walk in เข้ามาเพื่อความประสงค์จะมาจำหน่ายสินค้านะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับทาง ประชาชนนะครับก็มาร่วมมาจับจ่ายใช้สอยโดยการที่จัด ตั้งเป็น เขาเรียกว่า ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึง ทาง ประชาชน ทุกๆที่นะครับแล้วเราก็จะเอาเครื่องบินลำนี้ นะครับสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับ
หนึ่งสองสามโอเคยกนิ้วเลยครับ ครับรบกวนนะฮะ
ละครสัตว์นะเพราะพื้นที่เรากว้างมีพื้นที่เพียงพอนะครับแล้วก็ในอนาคต เราก็จะมีการจัดสรรพื้นที่ในการเช่าระยะยาวเช่น ร้านสะดวกซื้อต่างๆร้าน
นี่ก็เด็ก ตายแล้วใช่ไหม
ค้าตางๆนะครับ
ข้าว่นี้ ข้าวไอ้
ที่ต้องการ
ครับเดี๋ยวให้พี่เพชรส่งไปให้
ลงร้านคาเฟ่ต่างๆ
ข้าวแล้วย้อน
กาแฟนะครับ
ดูพอได้
เราที่ตรงนี้ติดถนนยาว
พี่เพชร
เราจัดสรรพื้นที่ให้เช่าระยะยาวได้
ย้อนดู
10 ปี 20 ปีนะครับมาร่วมมาสร้างครับ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ท้ายตรงแปลงนี้ก็จะกลายเป็น ทำเป็นเกษตรท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กรุ่นใหม่
เครื่องนี้พี่เพชรเอามาให้ผมเดี๋ยวต้องให้พี่เพชรดึงแล้วส่งให้พี่
นะครับรุ่นเก่าก็เรียนรู้ด้วยรุ่นใหม่ก็เรียนรู้ต่อครับ
พี่ทำไงได้มีใครติดตรงไหนก็
ด้านหลังเห็นว่ามีคลองน้ำจะมีตลาดน้ำเกิดขึ้นไหมครับเนี่ย
นี้ต้องผูกลายกันแล้วครับเนี่ย
อันนี้คือคุณพ่อผมนะครับได้สร้างข้างหลังเป็นเลค นะครับพื้นที่ประมาณ40 ไร่ โดยมีน้ำตกกำลังก่อสร้างอยู่ณปัจจุบันนะครับยังไม่เสร็จดีแต่เสร็จแน่นอนครับแล้วก็มีร่องน้ำก็น่ากว้างประมาณเกือบ10 เมตรเพื่อมีเรือมาพายมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไปตลาดน้ำนะฮะภายใต้เครื่องบิน747นะครับครับ
แล้วก็อยากทราบที่มานิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเครื่องบินนะฮะมี ที่มาที่ไปยังไง
เครื่องบินลำนี้ผมได้ย้ายมาเมื่อปี 2558 เราไปขนย้ายมาจากสนามบินดอนเมือง นะเครื่องบินลำนี้อดีต จมน้ำอยู่ตรงล้อครึ่งหนึ่งเกือบถึงใต้ท้องเพราะมีปีภัย น้ำท่วมเมื่อปี 54 ทุกคนจำได้ 2554 น้ำท่วมหนักเลยฮะกรุงเทพมิดเลยฮะนะก็มาปี 57 58 ผมติดต่อซื้อเครื่องบินมานะแล้วก็ย้ายเครื่องบินลำนี้
ตรงนี้ต้องเทพเลยนะ
นะครับ มาตรงนี้ ย้ายมาโดยการถอดประกอบนะฮะโดยการถอดน็อต ทุกชิ้นส่วนนี่เป็นน็อตหมดนะครับไม่ได้เป็นการตัดไฟ
ข้าวนี่ข้าว ข้าวเข้าไป
ยัง
นะครับตัดเป็น
ไม่ใช่ข้าวเดี๋ยวฝนตกเขา
ใช้ไฟตัดนะครับ
ข้าวอะ
ก็คือใช้น็อตแล้วก็มาประกอบวันที่ย้ายมานี่ตื่นเต้นมากนะครับ
เกี่ยวอะไร
นะก็มีทีมงานของผมแล้วก็มีคนที่ช่วยย้ายเนี่ยนะทุกสะพานตั้งแต่ดอนเมืองนะครับจนถึงบางเลนสถานที่อย่างนี้ เราต้องมีทีมคนในการนำแล้วก็ย้าย
กำลังไล่
ตอนนี้เราถอดประกอบนะตรงหัว ตรงใต้ท้องเครื่องตรงปีกทั้งหมดเนี่ยเราถอดประกอบหมดนะเราใช้รถเทรลเลอร์แบบเตี้ยนะฮะซึ่งถ้าสูงเกินไปเนี่ย
พอแล้วเสร็จ
ก็จะไม่สามารถลอดใต้สะพานได้ เพราะตรงช่วงระหว่างดอนเมือง
ที่ผมเริ่มไลฟ์สด
มาถึงตรงนี้เราวิ่งมาตรงเส้นวังน้อยนะครับบางปะอินมันต้องกลับรถเพราะมันผ่านกรุงเทพไม่ได้
เนี่ยแล้วก็บอก
เพราะมันสะพานมันลอดไม่ได้
ไม่ใช่ไม่เสีย
ครับเราก็เลย
มันจะไม่น้ำมา
ทีมงานขนย้ายติดตั้งเราใช้เวลาติดตั้งแปลงที่เนี่ยประมาณ3 เดือนครับ
ที่ผมส่งให้ดีกว่าไหม อันนี้ก็ไปลง
แล้วก็อยากจะ เวลามาใช้บริการในมาช้อปปิ้งมาท่องเที่ยวหรือมาเช่าพื้นที่ตรงไหนติดต่อเบอร์ไหนครับ
ภาพไปที่ภาพเราจะแรงข้าว มันเอาไปการร้าน
ขอเบอร์เดี๋ยวถ้าติดต่อต้องขออนุญาตครับ
เสร็จแล้วก็ ก็ดีนะ
เดี๋ยวแจ้งไว้ที่
เดี๋ยว แจ้งไว้ข้างล่างด้วยนะครับนะฮะ
ได้ครับ
มีข้างล่างนะครับเบอร์โทรก็มี2หมายเลขนะครับก็ติดต่อได้24
ครับ
ชั่วโมง
หรือจะมาติดต่อที่นี่ก็ได้นะฮะ
หรือว่าจะ walk in มาตรงที่เต็นท์ส้มนะครับมีออฟฟิศนะฮะห้องแอร์เย็นๆตู้คอนเทนเนอร์สีแดงนะมาได้เลยครับหน้าสถานที่ของเราเองครับ ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ